รู้สึกว่าไม่น้องไม่แข็งแล้วก็ขาดความมั่นใจทำให้แบบไม่มีความสุขเราทั้งเราทั้งคู่ชื่อบิ๊กครับอายุสี่สิบปีมีปัญหาเบาหวานมาประมาณห้าปีแล้วก็มีปัญหาน้องชายไม่แข็งมาประมาณหนึ่งปีทำให้แบบว่าตอนนี้เพศสัมพันธ์กับคู่อะครับรู้สึกว่าไม่น้องไม่แข็งแล้วก็ขาดความมั่นใจทำให้แบบไม่มีความสุขเราทั้งเราทั้งคู่
อะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณบิ๊กตัดสินใจมารักษาที่นี่
มีเพื่อนที่เคยมารักษาแล้วแนะนำครับว่ามารักษาที่นี่แบบได้ผลบวกกับการที่ศึกษาด้วยแล้วก็ดูจากทาง เฟซบุ๊ก ด้วยก็เลยตัดสินใจ
หลังจากการรักษาที่นี่ไปแล้วเนี่ยคุณบิ๊กมีอาการยังไงบ้างครับ
หลังจากรักษาไปสามเดือนครับรู้สึกว่าอาการดีขึ้นครับแล้วก็ตอนที่มีเพศสัมพันธ์ก็รู้สึกดีขึ้นมาก
คุณบิ๊กมีอะไรอยากจะฝากถึงคนที่เป็นเบาหวานและมีปัญหาคล้ายๆเราบ้างครับ
ก็อย่างแรกก็คือรักษาเบาหวานให้มันดีอะครับอ่าเลือกที่จะมารักษาเฉพาะทาง
หลังจากที่ได้รับการรักษาโดย Kyn program ไปแล้วคุณบิ๊กรู้สึกยังไงบ้างครับ
ตอนแรกผมก็กังวลว่าจะเจ็บแล้วก็ต้องพักฟื้นแต่ทีนี้หลังจากรับการรักษาก็ไม่ได้รู้สึกเจ็บแล้วก็สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติเลย
สำหรับคนที่เป็นเบาหวานนะครับและมีภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศร่วมด้วย ภาวะเบาหวานจะทำให้ภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศเป็นรุนแรงมากกว่าคนทั่วไป ที่ Kyn clinic ของเรานะครับเราจะมีโปรแกรมพิเศษที่จะดูแลในเรื่องของภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศในกลุ่มคนไข้เบาหวานโดยเฉพาะ ทั้งหมดนี้จะถูกรักษาโดยทีมแพทย์ผู้ชำนาญการ และด้วยมาตรฐานวิชาชีพทางการแพทย์ครับ ใครที่มีปัญหานี้นะครับสามารถติดต่อนัดหมายเพื่อทำการประเมินตัวโรคนะครับและวางแผนในการรักษาได้ที่ inbox นี้ได้เลยครับ แล้วเจอกันนะครับ